เหรียญปี 2539 นะครับรุ่นนี้ล่าสุดมีการปรับราคานะครับเหลือราคาเหรียญละ 5,000 บาทนะครับต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้นะครับมีการเจอกันเยอะนะครับสำหรับเหรียญกาญจนารุ่นนี้นะครับแล้วก็ผมพยายามที่จะตรึงราคานะครับให้นะอยู่ในระดับที่สูงที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับแต่ดูแล้วจากสถานการณ์มีความเป็นไปได้สูงว่าราคาจะลดลงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับใครที่มีรุ่นนี้อยากปล่อยอยากขายนะครับรีบติดต่อเข้ามาหาเราเลยนะครับซึ่งคุณสามารถติดต่อหาเราได้นะครับทุกช่องทางนะครับว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนันก็คือตรงนี้นะครับนะตรง LINE แอดปาหนัน88แล้วก็โทรศัพท์ 054-067303 นะครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตาโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องนะสวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันนะครับพยายามที่จะมาคุยให้ข้อมูลและอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญอะไรต่างๆนะครับให้ FC นะครับได้ศึกษากันเมื่อศึกษาแล้วนะครับแล้วมีคุณมีตามที่ผมประกาศรับซื้อคุณสามารถติดต่อผมเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ที่บอกไปเนี่ยจะดีที่สุดเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดอย่างส่งภาพมาประเมินราคามาพูดคุยกันมาตกลงราคากันคุณไหวผมไหวในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับผมไม่มีปัญหาครับผมจ่ายง่ายนะฮะแล้วก็คุณไม่ต้องกลัวว่านะครับนะคุณจะได้ราคาไม่ถูกใจคุณไม่ต้องกลัวว่าทีมงานนะครับทีมงานเขาจะนะกดราคาเลยหรือเปล่านะครับบอกเลยว่าทีมงานเนี่ยนะครับมันอยากได้ให้ราคาคุณแพงๆอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะเขาได้ค่านะเขาได้ค่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละมันเป็นข้อแบบว่าผมใช้วิธีนี้นะครับเพื่อที่จะลดข้อครหาก็คือให้ทีมงานนะครับ ให้ราคาสูงที่สุดและเราต้องขายได้ด้วย นั่นแหละนะครับทีมงานก็จะรักษาผลประโยชน์ของเขานะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ยังคิดอยู่เลยว่ามันเป็นลูกน้องผมกันหรือเปล่าวะ <laughs> คิดอยู่เลยให้โคตรแพงไปอย่างโคตรแพงมากนะก็นั่นแหละครับนะนะเรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อนเรื่องนี้นะบางคนอาจจะมองแล้วนะครับว่าต้องเป็นพระเศียรตรงมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับใช่อันนี้เป็นพระเศียรตรง <laughs> ใช่อันนี้เป็นพระเศียรตรงไม่ใช่เป็นรูปแบบสลับครับแต่ความพิเศษของเหรียญนี้นะใครที่ติดตามผมมาก็คงจะรู้ว่าเหรียญนี้มันไม่ธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วครับแล้วเหรียญนี้ที่ผมมีคือสภาพที่ผ่านการใช้ซึ่งผมไม่ได้เอาไปส่งตลับเกรดเลยนะฮะไม่ส่งเกรดเลยอยากให้ทุกท่านได้เห็นว่ามีสภาพที่ผ่านการใช้สนิมเขอะจนล้างไม่ออกอะไรเงี้ยนะเพราะว่าหลายมองว่าโอ้โหมันมีแต่เหรียญที่แบบว่าอยู่ในนักสะสมปั๊มใหม่ๆไม่มีใครที่แบบว่าจะมีรุ่นนี้แน่นอน นะ FC ติดต่อมาแล้วก็ทีมงานของเรานะครับก็ทำการเช็คแล้วแล้วก็ตกลงราคากันไปสำหรับกาญจนาภิเษก เนี่ยนะก็มีนี่เห็นไหมเนี่ย มีส่งมานะครับมีส่งมานะมีส่งมาเห็นไหม มีส่งมา ก็ผมอย่างที่บอกนั่นแหละว่าความจริงมันมีการเจอกันเยอะนะแต่ปัญหาของเหรียญนี้ก็คือเขาหลายคนไม่ศึกษาว่าผมรับแบบไหนอะถ้าเกิดคุณศึกษาสักนิดนึงนะคุณมีโอกาสทำเงินได้นะเหรียญหนึ่งเนี่ยผมรับซื้อปัจจุบันนะอยู่ที่ราคาเหรียญละ 5,000 บาทถ้าจะขายก็คือขายช่วงนี้ถ้าเกิดราคาตกเมื่อไหร่จะมาเอาราคาเดิมไม่ได้ผมเคยบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่าของอะไรที่นะผมประเมินราคาเนี่ยนะครับนะให้นะตกลงราคาส่งภายใน3วันเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหานะครับอย่างผมบอกเลยว่าวางของบางอย่างเนี่ยผมไม่มีเมื่อผมไม่มีผมก็ให้ราคาตามที่แบบผมแบบพึงพอใจที่ก่อนอย่างของบางอย่างอย่างเงี้ยนะฮะเขาซื้อขายกัน 10,000 แล้วผมก็ไปแข่งกับเขาไม่ทันหรืออะไรเงี้ยผมก็ให้ราคาตามอารมณ์เลยแบบ 10,000 อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องการเก็บแต่อย่างบางคนนะก็บอกว่านะบอกว่า10,000 ไม่ไหวอยากได้ 20,000 ผมก็พยายามแล้วว่า ถ้านะคุณเสนอมาเนี่ย 20,000 เนี่ย ผมสามารถไปหาลูกค้าได้ไหมผมก็เลยไปตามเช็คก่อนเลยผมจะไปเช็คตรวจสอบข้อมูลก่อนเลยว่ามีลูกค้าคนไหนยินดีที่จะให้ 22,000 ไหมเมื่อไม่มี เรียบร้อยครับ 10,000 คุณก็อาจจะไม่ได้เพราะอะไรเพราะตอนนั้นผมให้ด้วยอารมณ์ไปผมให้ด้วยอยากเก็บแต่เมื่อผมไปเช็คราคาตามที่แบบว่าไปดูไปแล้วอ๋อปัจจุบันเล่นกัน 8,000 เพราะฉะนั้นคุณจะเหลือต่ำกว่า 8,000 ทันที นั่นแหละนะผมถึงบอกว่าอะไรที่แบบว่าให้ราคาเนี่ยพูดคุยกันตกลงกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคุณไหวผมไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเราดิวกันจบเรียบร้อยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่ไหวแล้วผมไปเช็คราคาตลาดแล้วผมไปหาลูกค้าไปดูแล้วไม่มีใครเอาไม่มีอะไรเงี้ยก็คือนั่นแหละผมไม่พร้อมที่จะเก็บติดมือละนะเพราะฉะนั้น นะใครมีเหรียญแบบนี้ ติดต่อผมเข้ามาได้นะกาญจนาภิเษกรุ่นนี้ลืมบอกไปเลยว่าเฮ้ยทำไมถึงมีราคาขนาดนี้คุณดูนะนี่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกปี 2539 ที่เป็นเนื้อนิกเกิล และเหรียญนี้เป็นเหรียญ10นะ เหรียญ10ที่ผ่านมามีคนพยายามนะพยายามเอาไปชุบเงินอะไรมาหลอกขายผมหรืออะไรแต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นเหรียญที่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยเขาจะไม่มีไส้ใน ไม่มีไส้ในนะไม่มีไส้ในไม่มีรอยเชื่อมต่อเลยเป็นอันเดียวกันหมดเลย เนี่ยฮะ จะเป็นผิวเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าเฮ้ยร้านปาหนันแม่งมันดูไม่ออกหรอกโง่ๆอยากหลอกขายนะนั่นแหละนะคุณลองส่งมาแล้วก็แนบค่าส่งกลับมาด้วยนะผมจะให้คุณเสียเงินเล่น <laughs> นั่นแหละ นะนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะก็ส่งภาพมาดูก่อนนะผมมันเช็คง่ายมากเลยรุ่นนี้ฮะคุณส่งภาพมาประเมินราคาแล้วก็ผมก็เช็คนะผมก็เช็คนะก็มีเพื่อนบ้านว่ากูมี5เหรียญให้พี่ที่รับซื้อไหมครับนะพี่รับซื้อเข้าแม่งนี่มึงแปลจาก Google หรือเปล่าวะ <laughs> สวัสดี FC เพื่อนบ้านด้วยนะครับนะ <laughs> นะก็นะเอาง่ายดูก่อนนะดูก่อนนะกาญจนาอย่างเงี้ยเอาเหรียญ1บาทไม่เอาเหรียญ5บาทไม่เอาเหรียญ20ไม่เอานะอันนี้เป็นเหรียญ10เหรียญ10เหรียญ10นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหรียญ10เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่อย่างที่บอกแหละว่ามันมีการหลุดออกไปใช้เยอะแต่หลายคนไม่ได้สังเกต นะเมื่อกี้เผื่อใครดูไม่ชัดเมื่อกี้นะเผื่อใครดูไม่ชัดอ้าวเหรียญนี้เลยนะเนี่ยผมเช็คดูแล้วเนี่ยผมเช็คดูแล้วนี่เหรียญ10แน่นอน เห็นไหม เนี่ยเหรียญ10แน่นอนแล้วก็มีสีเดียวแน่นอนแล้วก็ผิวพอได้เนี่ยแล้วก็คือเป็นอีกหนึ่งท่านที่หาเจอและนะตกลงราคาขายนะแต่ผมบอกเลยว่าเขาบอกว่าจะส่งวันจันทร์ถ้าหลังจากนั้นหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่า ไม่เอาละ <laughs> ผมให้ด้วยอารมณ์ตอนให้ผมให้ด้วยอารมณ์นะแล้วก็เดี๋ยวถ้าหลังจากนั้นหรืออะไรราคามันอาจจะปรับร่วงลงก็แค่นั้นแหละนะผมบอกเลยนะ